สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเล็ก-พาแซ่บคือเก่าครับผม มามาพี่น้องมา เบิ่งครับผม โอ้ย ที่เด็ดเลยครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยครับผม มื้อนี้นึ่งปลาส้มเนาะครับ ผักเฮาพี่น้อง ผักคือหลายคักแท้มื้อนี้ เบิ่งครับผม เดี๋ยวผมจะไล่ให้เบิ่งนะครับ มีบักหนามพี่น้อง ลูกเต้านะครับผม แล้วก็มียอดเสาวรส ยอดกระทกโลกพี่น้อง ยอดกระทกโลก ตัวนี้เป็นยอดบักหนามนะครับ เฮาเด็ดยอดมานำพี่น้อง ยอดดอกแคครับผม ยอดดอกแคครับ แล้วก็มีผักบุ้งเนาะพี่น้อง ตัวนี้เขาเอิ้นอีหยังเนาะ เพราะว่าเล็กก็บ่ฮู้จักชื่อครับผม กินอย่างเดียวครับ หลายอย่างครับพี่น้อง แจ่วเฮาตำใหม่ๆ สดๆ ข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ มามาครับผม ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวเล็กกันเด้อครับผม ฝากเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปแหน่เนาะครับ มาลุยกันเลยพี่น้อง ของมักของโปรด หอม ยอดงามแฮง คิดอยากครับ ยอดกระทกโลกพี่น้อง สิออกขมนิดๆ นะครับ ขมติดลิ้นนิดๆ แต่ว่าหอมครับ หอม หอมเขียวนะครับผม หมกกัน นึ่งปลาส้มใส่ผักกะแยงพี่น้อง หอมขนาด อร่อยพี่น้อง เปรี้ยว กำลังพอดีแซ่บนะครับ ยอดดอกแค
เรื่องอะไรรสชาติ
แซ่บ
เนี่ย
หอม
บ่าวเล็กบ่เคยกิน ผักสวนครัวเพิ่นพี่น้อง
ทุกอย่างปลูกเอง มีแต่อันนี้บ่ได้ปลูก มันคือหยังก่อน เอ้ย
บ่ฮู้หยัง
โอ้ บ่ได้ปลูกเองเบิดครับ มีแต่งูเหี่ยวบ่ได้ปลูก จั่งซี้เนาะพี่น้อง โอ้แซ่บ แต่ว่าก็สิเริ่มอิ่มแล้วเด้อพี่น้องบัด ใส่ข้าวเหนียวปั้นใหญ่โพดนะครับ ของมักมันต้อง ผักหลาย ข้อยลืมบอกว่าแบ่งไว้ให้ยายนำ ข้อยลืมบอกว่าอย่าลวกเบิด
เอาเพียง
นี่แล้วแบ่งไว้อย่างละนิดละหน่อย ข้อยบ่คิดว่ามันสิหลายปาน
เอาไปนั่นบอก สีส้มไปใส่ของสีส้มไม่ได้ ยายให้เราสามหน่วย
ให้มื้อใด
ให้มือก่อนมือออกไปก่อนมือเที่ยงมือออกไปทางงาน
ยายจอยเนี่ย
ฮะ
ยายจอยมั้
เออ ที่คอยว่าออกไปก็ไปถ่ายคลิปที่เขาว่า ให้ไว้เราสามหน่วย แล้วเขาบอกกับเจ้าอยู่ให้เรากินก่อน
แค่ขมลำดีเว้ย
หลายเก็บเป็นยาย
มันต้องปีนกำแพง เออ เก็บยอดแคไปแล้วก็ได้ ยอดใหญ่ซื่อบ่เป็นดอก
ไปปลูกว่ะ
ข่อยนี่ล่ะปลูก
เออ
ทีแรกมันก็เป็นอยู่นี่ล่ะ
เป็นของซ้ำ
พอตัดมันทีเดียวมันก็
โอ้ย คงใหญ่โตด้วยเห็นตาของเราค่ะ เป็นของคนปลูกพี่น้อง
พอแล้วพี่น้องบัด ว้าย แซ่บคัก นี่ก็กินได้เด้นี่ สิเซาบ่เซาจักเทื่อ
เซานะ ลุกลุก
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย นึ่งปลากับผักสวนหนึ่งเนาะครับผม นึ่งปลาส้มกับผักสวนหนึ่ง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่วตำใหม่ๆ บัดแจ่วปลาแดกพี่น้อง สุดยอด ก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อครับผม ที่ติดตามรับชมบ่าวเล็กนะครับ มื้อหน้ามีหยังมาสู่กินแซ่บๆ พี่น้อง กะถ่าแซ่บๆ นำกันครับผม มื้อนี้เสียลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม